สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับ มากับเซฟบุญ มากับเซฟวายครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดหยังน้องวาย
ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงค่ะ
ปาดผสมเรียบร้อยครับทอดไข่ใส่ไข่มดแดงครับ นี่น้องวุ้นสวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ดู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 อ๋ออืมจวดจวดเลยครับ อืมเป็นตาแซ่บแท้
เพราะว่าเซฟงาม
แต่ว่าน้องว่ายนี่สีตำมักแตงครับทางนี้มาเลยน้องว่ายตำเลยเฮาสับชาไข่ซุป
อืม ขั้นตอนแรกกะบักพริก
นี่พริกมักแตงครับ กระเทียมเอาตำลงไปอือโคกกับคนเนี่ยซ้ำกันเลยครับ
อืม
ผ่อนไฟลงเนี่ยเอาตำ
นี่
ตำจักหน่อยไปเลย
จากนั้นใส่บักแตงนะคะพี่น้อง
แมนนกแตงลงไป
จากนั้นใส่หยังพอดำ
เดี๋ยว จากนั้นเท่ากับใส่บักเขือเครือลงไปบักเขือเครือ
อืมบักเขือเลยค่ะหั่นมาแล้วนี่
ใส่ลงใส่ อืมบักแตงคลุกใส่เบิดเอาเสียบไว้แล้วครับอืมมึงนักทอดไข่ก่อนปาดทอดไข่หอมใช่ปะ
อืมธรรมดา
เบิ่งไข่มดแดงไข่มดแดงพี่น้อง
ฉ่ำๆเลยนะ
โอ้แซ่บๆเลยมาเอาปลาแดกใส่บาดนี่ปลาแดกใส่บวงหนึ่งก่อน
เขย่าก่อนดื่ม
เขย่าก่อนดื่มครับปลาแดกลงไปโซแถมอีกบวงหนึ่งเสือฝีมือเออบักนาวลงอืมสองหกงาวลงไปใส่สองยิ้มมะนาว
อืม
ก็คือบ่ลงรดเปลือกมันนะลงใส่กันเลยอืม
อืม
ชูรสลงไปแมน
ผงนัวของเรานะคะพี่น้อง
คือบ่เทลงรถอืมนั่นแล้ว
โอ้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 
เอาบัดนี้ย่องย่องย่อเข้ากันก็เป็นที่ว่าเรียบร้อยแล้วครับตำแตงมานี่บ่ได้เฮ็ดยากเลยน้องว่าอืมแซ่บบ่แซ่บจังให้น้องวายซีมน้องวุ้นสิพริกแล้วบ่พริกเลยซีมมึงก่อนยังบ่ทันซีมก็แล้วเด้อเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
พี่ก็ได้ให้มันบ่แตก
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่ อืม
แซ่บบ่ นี่เอาเบิ่งน้องพริกไทยครับพริกอะไรที่บ่แตกเบิ่งเซฟเรียกได้เบิ่งอึ๊บนี่ไง บ่ได้แตกเลยพี่น้องเลยคุณนะ
แต่ขาด
อู้คักอีหลี
อืม
อ้าวสิได้กินแล้ว เป็นตาแซ่บว่ะน้องวายเตรียมเลยตักเลยครับว่าแซ่บเลยนะ คันว่าขาดหยังก็เอาใส่
เบิ่งทรงแล้วสิคะชูรสอีกจักหน้อยหนึ่งนะคะ
เออทอดไข่ลืมใส่ชูรสว่ะ
เอา
แต่ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้
ใส่น้ำปลาไง
แล้วแต่ที่เบิ่งมันเค็มมันจาง
เส้นให้กำลังใจไข่สุกไว
อืม
ไข่มดแดงฉ่ำๆเรามึง
หอมเนาะสีไม่ไหม้
อืม
ไข่ตรงๆเลย เทเลย
ไม่ไม่
พี่เทพบริสิตัก
ไม่ไม่ ไม่ไม่
โอ้ความบึบเลยว่ะ
ไม่ไม่
อู้ ความคักความแน่พี่น้องเอ้ยความจนบังกล้อง
อืม
<laughs> อ้าวสูตรฝีมือน้องวายครับตำเองกินเอง เดี๋ยวจึงทอดไข่มาโปกบาดนี่ เราต้องแต่งขึ้น กดเอาไอ้โคกขึ้นเบิดเลย พวกเราไปจากมัน หืม
อืม เฮ็ดอะไรบัดนี้
เอาขึ้นเลย หาเนี่ยมาใส่แหละ ที่ใส่ใส่ ให้น้ำมันมันเสด็จเอามาแล้วนะ ใส่ใบธรรมชาติน้ำมันมันเสด็จครับ เอาขึ้นก่อนเอากระหม้อกระทะมาให้ใกล้กันพี่ โจมหม้อกระทะนะมา
ปล่อย
อืมเอาจะได้กินว่าได้กินพี่น้องเลยวันนี้รุ่น
เอาออก เอาไปวางแน่
เอา เอา เสียบมือใหม่ครับ ช่วงนี้ปิดโรงเรียนพี่น้องเลยอยากเฮ็ดคลิปไปพี่ให้น้องเขาเบิ่งครับเอาเดี๋ยวก็เป็นเรื่อยๆอย่าคุกใช้น้ำมันคักเลยกว่า โอ้ย ทอดไข่ไผสิทอดบ่เป็นเนาะ สาทอดไข่คือ
เดี๋ยวไป
ฮะมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้องน้องหุ่นน้องวายบาดนี้ ทอดไข่แล้ว
ไปนั่งแล้ว โอ้ยวายโทรว่า